ใครปรุงน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่เป็นเนี่ยดูคลิปนี้เลยนะคะ สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่เจวิเคยทำที่ร้านค่ะ วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยก็จะมีพริกจินดาเขียวแดง มีพริกขี้หนูสวนเพิ่มความเผ็ดนะคะ รากผักชีเนี่ยเราจะตัดเอาทั้งต้นเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเอาใบเยอะนะ เอาแต่ต้นกับรากค่ะทุกคน ส่วนกระเทียมเนี่ยจะใช้ 2 ตัวค่ะ จะใช้เป็นกระเทียมไทยกับกระเทียมจีนนะคะ กระเทียมไทยเนี่ยจะช่วยเรื่องกลิ่นนะคะ หอมฉุนค่ะ ถ้าใครอยากให้น้ำจิ้มปั่นออกมาแล้วมีเนื้อข้นๆเนี่ยให้ใส่กระเทียมจีนลงไปด้วยนะคะ นำทุกอย่างมาปั่นรวมกันได้เลยนะคะ เวลาปั่นเนี่ยเจยุ้ยจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปปั่นด้วยเลยนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นกระเทียมดองค่ะ เอาแต่หัวนะ ตอนปั่นเนี่ยก็ให้ใส่เป็นน้ำปลาทิพรสลงไปนะคะ น้ำปลาที่เราใส่เนี่ยเจยุ้ยจะใส่แค่ที่เราสามารถปั่นทุกอย่างได้ง่ายขึ้นตามในคลิปเลยค่ะ และถ้าใครเป็นมือใหม่นะคะ แล้วอยากให้น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราปรุงรสชาติได้ง่ายขึ้นเนี่ย ให้ใส่เป็นผงยำลงไปด้วยค่ะทุกคน ผงยำตัวนี้นะคะ ซองสีเขียวสามารถซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะคะ ปั่นออกมาแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ คราวนี้ถึงขั้นตอนการปรุงนะคะ วิธีการปรุงเนี่ยเจยุ้ยทำแบบนี้นะคะ เจยุ้ยจะไม่ได้ใส่น้ำปลาเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะควบคุมความข้นของน้ำจิ้มค่ะ ถ้าเราใส่น้ำปลาเพิ่มแล้วก็ไปใส่น้ำมะนาวอีกเนี่ยจะทำให้น้ำจิ้มของเราเหลวแล้วก็ใสได้ง่ายนะคะ ตอนปรุงเนี่ยเจยุ้ยแนะนำให้ปรุงรสหวานกับเค็มก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่รสเปรี้ยวหรือว่าใส่มะนาวทีหลังค่ะ รสหวานเนี่ยก็จะใส่จากน้ำตาลทรายเพิ่มนะคะ ส่วนรสเค็มเนี่ยก็จะใส่เป็นเกลือป่นนะคะ แล้วก็ใส่เป็นรสดีค่ะทุกคน และการใช้เกลือป่นในการทำน้ำจิ้มเนี่ยก็จะช่วยให้น้ำจิ้มของเราไม่เซ็งง่ายด้วยนะคะ น้ำจิ้มจะคงรสชาติเข้มข้นมากกว่าการใช้น้ำปลาค่ะ ลองทำดูนะ พอปรุงรสชาติหวานเค็มได้ที่แล้วนะคะ ก็ค่อยใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ แล้วเราก็จะได้ความข้นของน้ำจิ้มประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือหน้าตาผงยำนะคะ เผื่อใครที่ไม่รู้จักค่ะ ไปลองหาซื้อมาใช้กันนะ น้ำจิ้มที่ทำออกมาเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะทุกคน เวลาที่เรานำไปราดบนลูกชิ้น หรือว่าราดบนหมูมะนาวนะคะ